วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Boon Black ทุกคนนะครับทุกคน วันนี้พบกับผมเสี่ยเต้ยเช่นเคยครับ วันนี้แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่กันในเกมโลมานะครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกมอาแปะแมวนะครับทุกคน วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศทุกคน โลมามันแตกยากอะทุกคน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ทุกคนดูอะผมเล่นผมก็เสียผมเล่นผมก็เสีย ผมก็เลยเอาเงินมาลงทุนในเกมอื่นบ้างทุกคน วันนี้ผมพกทุนมาห้าร้อยบาททุกคน เดี๋ยวครั้งแรกที่ผมจะกด ไอเนี่ยทุกคน กดซื้อฟีเจอร์ไปก่อนเลย สองร้อยบาท กดไม่ให้โดนสีดำเขาบอกว่าใช้ได้ทุกคน การซื้อฟีเจอร์นี่ก็เหมือนมันเข้าโบนัสฟันสิงโตนะทุกคน แต่ไม่ต้องรอฟันสิงโตไง เราสามารถเราสามารถซื้อฟรีเกมได้เลย ต้องลองทุกคนต้องลอง เดี๋ยวรู้อ่ะทุกคน ไปทุกคน หมุนกันเลยทุกคน หมุนข้างบน เขาว่าถ้าได้ยี่สิบครั้งนี่แบบยากสุดทุกคน แต่ผมจะทำให้ดูทุกคน ยี่สิบครั้งอ่ะ มันได้เป็นไงทุกคน ฮะ ไป หมุนกันต่อไปเลยทุกคน โอ้โหเฮ้ยทุกคนขอขอโทษทีครับทุกคน เมื่อเมื่อกี้ก็ลืมคำพูดผมไปด้วยนะครับทุกคน ลบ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 ทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โหโดนแต่ครั้งที่สามมาทุกคน เอาใหม่ทุกคน ครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้ถึงแน่ทุกคนยี่สิบครั้งทุกคน คอยดูเลยทุกคนคอยดูเลยทุกคน ทุกคนคอยดูเลยนะครับทุกคน ผมจะหมุนให้ข้างล่างยี่สิบครั้งข้างบนยี่สิบครั้งอ่ะ ทุกคนคอยดู โอ้ยผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว หนึ่งที ฝืดฝืดเอ้ยผ่านไปแล้วทุกคน เป็นไงเนี่ยเป็นไงอ่ะ ฝืด โอ้ย โล่งอกทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปข้างบนกันบ้างทุกคน เออ ก็แบบก็แบบจะยังไงมันก็ได้ครับทุกคนยี่สิบครั้งอะ ถ้าไม่ได้ก็ก็ก็ไม่มีตังค์แล้วอะ <laughs> เออสวยอยู่ทุกคน ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคน ตึ๊บปึ๊บ เอ้ยสวยสวยสวย ไปผ่านไปได้นะลูกรัก เออ โอ้โห อากาศสดใสแล้วทุกคน แจ่มใสยังไงก็ผ่านไปได้ทุกคน ดูช่องสีเขียวที่โคตรเยอะ ใครจะโง่กดโดนช่องสีดำใช่ไหมทุกคน เฮ้ยเฮีย โอ้โห การพนันล้มเหลว โอ้ ผมนี่มันโง่หน่อยทุกคน <laughs> โอ้ยทุกคน แล้วเหลือตังค์อยู่ร้อยเดียวเนี่ย ทำไงเนี่ย ผมก็คงต้องเล่นแค่นี้นะทุกคน ร้อยเดียวเนี่ย หมดก็คือหมดทุกคน เออ อย่างนี้ทุกคน ได้หนึ่งจุดสอง โฮ้ย ไม่มีอะไรเลยวะ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ด เพิ่ม เพิ่มเบ็ดทุกคน เพิ่มไปเป็นสิบสองบาทเลย เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เออ สวยเคมา เออ ได้คิวอีก เออ ได้เจอีกทุกคน เออ ได้เก้าบาทกว่าๆทุกคน โอ้โห ไม่ได้เลยเลย โอ้ เกลืออย่างวะ เออ ได้สิบทุกคน สวย โห เคอีก เคเป็นแถวอะทุกคน เคเยอะหมดเลยเนี่ย อะไรเนี่ย วิน คืออะไรวะ โอ้โห แตกรัวๆ แตกรัวๆ บวกกันยับยับ รางวัลก้อนโตทุกคน ได้รางวัลก้อนโตอะ สวยๆไป หุย รางวัลเมกาด้วย คืออะไรวะ น่าเป็นรางวัลใหญ่อยู่นะทุกคน รางวัลเมกา เฮ้ย รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ทุกคน นี่น่าจะเป็นรางวัลใหญ่สุดมั้งเนี่ยทุกคน สวยๆกันไปเลยอะ โห เกี่ยวทุนมาห้าร้อยทุกคน เกี่ยวทุนมาห้าร้อยนี่ก็ บวกแปดร้อยทุกคน ผมก็เลิกเลยนะคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ